เรียนคณะกรรมการที่เคารพ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงาน การศึกษาอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผสมเครื่องดื่มบำรุงกำลัง ที่มีผลต่อการเจริญของต้นม่วงเทพรัตน์ X Come F I Buff F X Regale โดยผู้จัดทำนะคะ ประกอบด้วยนางสาวยาดาศรีรัตนวรางกูล และนางสาวชนทิชาสิทธินันท์เจริญค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรีค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ต้นม่วงเทพรัตน์เนี่ยเป็นต้นไม้ล้มลุก เป็นไม้ประดับที่ออกดอกสวยงาม มีสรรพคุณทางเภสัชวิทยามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต้านไวรัสหวัดหรือไวรัสเริม ส่วนในการขยายพันธุ์นะคะ ก็จะมีการเพาะเมล็ด มีการปักชำแล้วก็มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ ในการเพาะเมล็ดเนี่ยจะทำให้ได้ต้นที่แข็งแรงนะคะ แต่ว่าจะออกดอกช้า ส่วนการปักชำนะคะ ก็จะได้ปริมาณมาก แต่ว่าอาจจะเกิดปัญหาต้นเน่าได้ค่ะ ส่วนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต้นม่วงเทพรัตน์นะคะ จะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ได้ต้นที่แข็งแรง มีจำนวนมาก แล้วก็ออกดอกในขวดสวยงามค่ะ ส่วนมากนะคะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยจะมีการเติมสารควบคุมการเจริญเติบโต เช่น BA หรือว่า NAA ร่วมกับสูตรอาหาร MS นะคะ แต่ว่าสารเหล่านี้เนี่ยจะมีราคาที่สูง ทางผู้จัดทำก็เลยมีความสนใจที่จะศึกษาสูตรอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่มีการเติม M150 ลงไปค่ะ เพราะว่า M150 นะคะ ราคาไม่แพง หาง่าย ก็เลยนำมาสู่จุดประสงค์ของการทดลองนะคะว่าเป็นการศึกษาอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผสมเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่เหมาะสมต่อการเจริญของต้นม่วงเทพรัตน์ค่ะ ตัวแปรในการศึกษานะคะ ก็จะมีตัวแปรต้นคืออาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผสมเครื่องดื่มชูกำลัง ความเข้มข้น 1 5 และ 10 มิลลิลิตรต่อลิตร ตัวแปรตามนะคะ ก็คือการเจริญของต้นม่วงเทพรัตน์และตัวแปรควบคุมคือสถานที่การทดลอง พันธุ์ของต้นม่วงเทพรัตน์และก็ระยะเวลาค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของขั้นตอนและวิธีการทดลองนะคะ ในตอนที่1นะคะ จะเป็นการเตรียมขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็เนื้อเยื่อพืชค่ะ ในการเตรียมขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ก็จะนำขวดมาทั้งหมด 80 ขวดมาล้างทำความสะอาด แล้วก็จะเอาไปเข้าเครื่องออโต้เคลฟเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการเตรียมอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ ก็จะนำบีเกอร์นะคะมาใส่น้ำแล้วก็ MS 4.43 กรัม แล้วก็ซูโครส 30 กรัมค่ะ จากนั้นจะนำไปปรับค่าความเป็นกรดด่างนะคะ ให้อยู่ที่ 5.7 ถึง 5.8 ต่อมาจะชั่งและเติมวุ้นนะคะ 7.5 กรัมนำไปต้มในไมโครเวฟ 400 วัตต์ให้วุ้นละลายค่ะ จากนั้นนะคะเราจะรอจนอุณหภูมิของอาหารลดลงนะคะ แล้วเราก็จะนำเทใส่ขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ 20 ขวด ขวดละ 30 มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นก็จะปิดฝาและนำไปนึ่งด้วยออโต้เคลฟอีกครั้งเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ จะได้เป็นอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร MS แล้วค่ะ ต่อมาจะเป็นการเตรียมอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผสมเครื่องดื่มชูกำลัง M150 นะคะ ในขั้นตอนนี้จะทำเหมือนกับการทำอาหารสูตร S ธรรมดาเลย แต่ว่าจะมีการเติม M150 ลงไปปริมาณ 1 มิลลิลิตรต่อลิตร 5 มิลลิลิตรต่อลิตร แล้วก็ 10 มิลลิลิตรต่อลิตรตามลำดับค่ะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการเตรียมเนื้อเยื่อพืชค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราได้ติดต่อขอต้นม่วงเทพรัตน์ที่เพาะเลี้ยงในสภาพปลอดเชื้อแล้ว จากมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ เพื่อนำมาใช้ในการทดลองค่ะ และเราก็จะคัดเลือกเฉพาะชิ้นส่วนที่มีความสมบูรณ์มาใช้ในการทดลองค่ะ
ขั้นตอนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ การทดลองของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ชุดการทดลองและชุดควบคุมอีก 1 ชุดค่ะ โดยที่ชุดควบคุมจะเป็นอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร MS ชุดการทดลองที่ 1 2 และ 3 จะเป็นอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร MS ผสม M150 1 ความเข้มข้น 1 5 และ 10 มิลลิลิตรต่อลิตรตามลำดับค่ะ ขั้นตอนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ อย่างแรกเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะก็ตัดข้อของต้นม่วงเทพรัตน์ความยาวประมาณ 1-1.5 เซนโดยไม่เอาใบ และนำชิ้นส่วนข้อที่ได้จำนวน2ชิ้นไปวางบนอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่เตรียมไว้ค่ะ ต่อไปนะคะนำขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไปวางบนชั้น ให้ในสภาพให้แสง 16 ชั่วโมงต่อวันที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 4 สัปดาห์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการศึกษาการเจริญเติบโตและบันทึกผลค่ะ เราจะบันทึกผลการทดลองโดยการบันทึกจำนวนยอด วัดความสูงของต้นและจำนวนรากค่ะ โดยผลการทดลองจะแสดงเป็นค่าเฉลี่ยและบวกลบค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ เราจะวางแผนการทดลองแบบสุ่มโดยสมบูรณ์และก็วิเคราะห์ข้อมูลสถิติโดยใช้โปรแกรม SPSS ค่ะ วิเคราะห์ความแปรปรวนด้วยตาราง ANOVA และเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยแต่ละหน่วยการทดลอง โดยใช้วิธีของดันแคนค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของผลการทดลองค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ ตารางนี้จะแสดงความสูงของต้นเฉลี่ยจำนวนยอดเฉลี่ยและจำนวนรากเฉลี่ยค่ะ บวกลบด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานบนอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตรต่างๆเป็นเวลา 4 สัปดาห์ค่ะ ภาพแรกนะคะจะพบว่าความสูงของเนื้อต้นม่วงเทพรัตน์นะคะ ในสูตรอาหาร MS บวก M150 5 มิลลิลิตรอันนี้นะคะ มีจำนวนสูงที่สุดเท่ากับ 3.98 เซนติเมตรค่ะ และสูตรอาหาร MS บวก M150 10 มิลลิลิตรอันนี้นะคะ มีจำนวนต่ำที่สุดนะคะ เท่ากับ 3.53 เซนติเมตร และจะเห็นได้ว่าไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ต่อมาที่รูปที่ 2 นะคะ พบว่าจำนวนยอดเฉลี่ยของต้นม่วงเทพรัตน์นะคะ ในสูตรอาหาร MS บวก M150 10 มิลลิลิตรต่อลิตรนะคะ มีจำนวนสูงที่สุดค่ะ โดยมีจำนวนยอดเฉลี่ย 4.90 ยอด และในสูตรอาหาร MS บวก M150 5 มิลลิลิตรต่อลิตรนะคะ มีจำนวนต่ำที่สุด โดยมีจำนวนยอดเฉลี่ย 3.37 ยอดค่ะ และจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ต่อมานะคะในรูปสุดท้ายจะเห็นได้ว่าจำนวนรากเฉลี่ยของเนื้อต้นม่วงเทพรัตน์ในสูตรอาหาร MS บวก M150 10 มิลลิลิตรต่อลิตรนะคะ มีจำนวนสูงที่สุด โดยมีจำนวนรากเฉลี่ย 3.40 รากค่ะ และในสูตรอาหาร MS บวก M150 5 มิลลิลิตรต่อลิตรนะคะ มีจำนวนต่ำที่สุด มีจำนวนรากเฉลี่ยอยู่ที่ 1.77 รากค่ะ จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างการเจริญเติบโตของต้นม่วงเทพรัตน์ในเวลา 4 สัปดาห์นะคะ ในสูตรอาหารต่างๆค่ะ สรุปและอภิปรายผลการทดลองนะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ เราจะพบว่าต้นม่วงเทพรัตน์เนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ในทุกชุดการทดลองเลย แต่ว่าจะให้ผลการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ทางด้านการเจริญของยอดและราก โดยทางด้านความสูงนะคะ ไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ โดยอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร MS บวก M150 5 มิลลิลิตรต่อลิตรนะคะ สามารถชักนำให้ต้นม่วงเทพรัตน์เนี่ยมีค่าความสูงเฉลี่ยมากที่สุด และอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร MS บวก M150 10 มิลลิลิตรต่อลิตรนะคะ สามารถชักนำให้เกิดจำนวนยอดและจำนวนรากเฉลี่ยสูงที่สุดค่ะ
อภิปรายผลการทดลองนะคะ อาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผสมเครื่องดื่มชูกำลังที่มีความเข้มข้นแตกต่างกัน มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นม่วงเทพรัตน์แตกต่างกันทางด้านการเจริญของยอดและรากอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานค่ะ เมื่อพิจารณาองค์ประกอบของเครื่องดื่มชูกำลัง M150 พบว่ามีน้ำตาลซูโครสเป็นส่วนประกอบมากที่สุด ตามด้วยไนอาซินาไมด์ แพนโททีนอล วิตามิน B6 ทอรีน และคาเฟอีนค่ะ โดยน้ำตาลซูโครสนะคะจะอยู่ในกลุ่มของสารอินทรีย์ มีความจำเป็นอย่างมากต่อเนื้อเยื่อพืชเกือบทุกชนิด และมีหลักฐานชี้ว่าการสร้างเมตาบอไลต์บางชนิดในเนื้อเยื่อพืช เป็นผลมาจากความเข้มข้นของซูโครสค่ะ ไนอาซินาไมด์ แพนโททีนอล และวิตามิน B6 นะคะ โดยปกติการเติมวิตามินลงไปในอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช มีความจำเป็นไม่มากนัก แต่บางครั้งก็ต้องเติมลงไปเนื่องจากพืชที่เรานำมาเลี้ยง ไม่แข็งแรงพอที่จะสร้างวิตามินได้ครบถ้วนค่ะ ทอรีนหรือกรดอะมิโนซัลโฟนิกนะคะ กรดอะมิโนซัลโฟนิก หลายชนิดจะมีธาตุไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบ การเติมกรดอะมิโนลงไปในอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ ซึ่งเซลล์สามารถใช้กรดอะมิโนเป็นแหล่งของธาตุไนโตรเจนได้ทันทีค่ะ และคาเฟอีนนะคะ มีผลทำให้การเจริญเติบโตของรากพืชเจริญเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ จากการทดลองนะคะ ผลการทดลองสอดคล้องกับงานวิจัยของนายวัฒนาจนูค่ะ ซึ่งศึกษาผลของอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชที่เตรียมจากสารละลายธาตุอาหารสำหรับปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินร่วมกับเครื่องดื่มชูกำลังและหรือเครื่องดื่มผสมวิตามินค่ะ แสดงให้เห็นว่าอาหารสูตร MS เติมเครื่องดื่มชูกำลัง สามารถใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต้นม่วงเทพรัตน์ได้ โดยใช้วัตถุดิบที่หาง่าย ต้นทุนที่ต่ำ เหมาะสมที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรและชุมชนต่างๆ เพื่อใช้ในการผลิตต้นม่วงเทพรัตน์เพื่อการค้าต่อไปค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ